เรื่องเล่ารอบกองไฟ ประสบการณ์อาถรรพ์แห่งพงไพร ส่งคุณหลอนก่อนเข้านอน ย้อนกลับไปเมื่อราวห้าสิบปีก่อน หมู่บ้านห้วยน้ำใส เป็นหมู่บ้านที่มีชาวบ้านรวมตัวกันอยู่ราว หกสิบถึงเจ็ดสิบ หลังคาเรือน ทางหลังหมู่บ้านเป็นเทือกเขาขนาดใหญ่สลับซับซ้อนหลายเทือก ชาวบ้านอาศัยการทำนาทำสวนล่าสัตว์ และยังมีอีกส่วนหนึ่งที่ยึดอาชีพหาของป่าเพื่อนำไปขายในเมือง ในหมู่บ้านห้วยน้ำใส มีพรานป่าอยู่หลายคน มักจะเข้าป่าเพื่อล่าสัตว์กันอยู่เป็นนิจ เพราะเทือกเขาที่สลับซับซ้อนที่อยู่ทางด้านหลังหมู่บ้านนั้น เต็มไปด้วยพืชพันธุ์และสัตว์ป่าที่อุดมสมบูรณ์ พรานอุ่นกับพรานชาติ สองพรานเพื่อนรักในวัยสามสิบปลาย ก็เป็นพรานป่าฝีมือดีของหมู่บ้านห้วยน้ำใสเช่นกัน มันทั้งสองคนมักจะชวนกันเข้าป่า เพื่อล่าสัตว์กันเพียงสองคน และในทุกครั้งของการเข้าป่า ก็มักจะล่าสัตว์นำกลับมาด้วยในทุกครั้ง ผิดกับพรานป่ารายอื่นๆในหมู่บ้าน ที่มีอยู่หลายครั้งที่มักจะน่าเคร่งเครียดกลับบ้านมือเปล่ากันอยู่บ่อยครั้ง เพราะอับโชคไม่มีสัตว์ป่ามาเป็นเป้ากระสุนให้ล่า เมื่อตอนสมัยยังรุ่นรุ่น พรานอุ่นกับพรานชาติเคยบวชเป็นสามเณรอยู่ที่วัดในหมู่บ้าน คนทั้งสองชมชอบศึกษาในเรื่องไสยเวทอาคม มีอยู่ปีหนึ่งที่วัดในหมู่บ้าน ปรากฏพระธุดงค์ชราเดินทางเข้ามาขอจำพรรษาอยู่ที่วัดในหมู่บ้านเป็นเวลาหนึ่งพรรษา เมื่อเวลาล่วงผ่านไปหลายอาทิตย์ หลังจากที่ภิกษุชราได้จำพรรษาอยู่ที่วัด สามเณรอุ่นและสามเณรชาติ จึงล่วงรู้ว่า ภิกษุชรารูปนั้นเป็นพระที่เปี่ยมฤทธิ์เปลืองเวท จึงได้พากันเข้าไปพบเพื่อขอร่ำเรียนวิชาคาถาอาคม หลังจากผ่านการทดสอบจากภิกษุชราแล้ว ท่านจึงตัดสินใจที่จะถ่ายทอดสรรพวิชาให้เป็นบางส่วน แต่หากตั้งใจที่จะร่ำเรียนอย่างจริงจังหลังออกพรรษาแล้ว เมื่อท่านออกเดินทางจาริกต่อไป ก็ให้สามเณรทั้งสองรูปติดตามปรนนิบัติ ก็จะถ่ายทอดวิทยาคมให้ตามกำลังภูมิของแต่ละคน เมื่อสามเณรอุ่นและสามเณรชาติตกลงใจที่จะติดตามภิกษุชรา เพื่อออกธุดงค์ท่องตระเวนไปในป่าลึก หลังจากนั้นราวห้าปี ทั้งสองจึงเดินทางกลับเข้าสู่หมู่บ้านห้วยน้ำใสอีกครั้ง ซึ่งในเวลานั้นทั้งสองได้ลาสิกขาบทแล้ว และมีอายุยี่สิบต้นๆ เมื่อกลับเข้าสู่หมู่บ้าน ทั้งสองจึงดำรงชีพด้วยการเป็นพรานป่า อีกทั้งพรานอุ่นและพรานชาติ ต่างก็เป็นผู้ที่มีอาคมเข้มขลัง เป็นที่ยกย่องของคนในหมู่บ้านห้วยน้ำใส เพราะใช้สรรพวิชาที่ได้ร่ำเรียนมาช่วยเหลือคนในหมู่บ้านอยู่เป็นประจำ ไม่ว่าจะถูกภูตผีแฝงร่าง หรือถูกกระทำคุณไสย ต่างก็พากันมาขอความช่วยเหลือจากพรานอุ่นและพรานชาติกันอยู่เป็นเนืองนิด ในระยะหลายปีหลัง พรานชาติเลิกเข้าป่าล่าสัตว์ เปลี่ยนมาตั้งสำนักเปิดสำนัก เพื่อรับรักษาผู้คนที่ได้รับความเดือดร้อนจากคุณไสยศาสตร์มืด ปรากฏผู้คนแห่แหนแวะเวียนมาที่ตำหนักอาจารย์ชาติกันไม่ขาดสาย สร้างชื่อเสียงและเงินทองให้กับเขาอย่างมหาศาล ผ่านไปเพียงไม่กี่ปี อาจารย์ชาติอดีตพรานป่า จึงมั่งคั่งเป็นอันดับต้นๆของหมู่บ้านห้วยน้ำใสเลยทีเดียว ส่วนพรานอุ่นยังคงดำเนินชีวิตด้วยการเป็นพรานป่าล่าสัตว์อยู่เช่นเดิม และในระยะหลังยังรับงานพาคณะท่องเที่ยวตระเวนล่องไพรอีกด้วย แล้วก็เป็นงานที่สร้างรายได้พอสมควร ซึ่งหากมีเวลาว่างจากงานพาคณะท่องไพรล่องป่า เขาก็มักจะเข้าป่าล่าสัตว์ในป่าท้ายหมู่บ้านที่ไม่ลึกนัก และพักค้างอยู่เพียงคืนเดียวหลังจากที่ล่าได้สัตว์ตามที่ต้องการแล้ว สองถึงสาม วันที่ผ่านมาในหมู่บ้านห้วยน้ำใส ปรากฏข่าวโจษจันกันหนาหู ว่ามีคนพบเห็นเสือโคร่งขนาดใหญ่ราวเก้าศอก เดินวนเวียนอยู่รอบหมู่บ้าน อีกทั้งยังได้ยินเสียงร้องคำรามของมัน แผดดังกึกก้องมาจากราวป่าทางท้ายหมู่บ้านอยู่หลายครั้ง จวบจนกระทั่งเมื่อคืนที่ผ่านมา ตาชื้น ชายวัยใกล้หกสิบ ที่ออกไปนอนเฝ้านาอยู่ที่เถียงนาที่ติดกับท้ายหมู่บ้าน รุ่งเช้าทางบ้านเห็นว่าแกยังไม่เดินทางกลับมาตามปกติเหมือนทุกครั้ง จึงใช้ไอ้ชดผู้เป็นลูกชายออกไปตาม จนกระทั่งพบเห็นว่าตาชื้นผู้เป็นพ่อนอนเสียชีวิตอยู่ที่เถียงนา ด้วยสภาพที่ร่างกายแหลกและแหว่งวิ่น คล้ายถูกสัตว์ร้ายขนาดใหญ่ทำร้าย แขนทั้งสองข้างถูกกัดถึงกระชากจนหลุดออกจากร่าง สองขาถูกกัดแทะจนเนื้อแหว่งวิ่นแหลกเละ ที่ท้องถูกรอยคมเขี้ยวกัดกระชาก เปิดเป็นแผลกว้าง ลำไส้และอวัยวะภายในถูกลากออกมากองอยู่นอกร่าง ส่งกลิ่นคาวคละคลุ้งอย่างน่าสมเพชสะอิดสะเอียน สองตาของแกเหลือกโพลงปูดโปนอย่างเจ็บปวด บ่งบอกได้ถึงความทุกข์ทรมานสาหัสก่อนสิ้นใจ คาดว่าน่าจะเป็นการลงมือของเสือนะผู้ใหญ่ ทั้งอำมหิตและโหดเหี้ยมขนาดนี้ หากเป็นตัวเดียวกันกับที่มีใครหลายคนพบเห็นมันในช่วงระยะเวลา สองถึงสาม วันที่ผ่านมานี้ ก็นับว่ามันเป็นเสือโคร่งที่มีขนาดใหญ่โตมากจริงๆ เพราะหลายคนบอกว่าลำตัวของมันน่าจะใหญ่ราวเก้าศอกเลยทีเดียว ทิดเทียมกล่าววิเคราะห์ออกมาอย่างหวาดหวั่นและผะอืดผะอม เพราะเขาก็เป็นคนหนึ่งที่ร่วมทางไปกับผู้ใหญ่ลือ เพราะไปดูศพของตาชื้นเช่นกัน เรื่องของเสืออาละวาดฆ่าคนตาย ไม่เคยมีเกิดขึ้นในหมู่บ้านของพวกเรามาก่อน มันจะเป็นไปได้ยังไงกันวะ ถึงแม้หมู่บ้านของพวกเราจะอยู่ติดกับเทือกเขาที่ซับซ้อนหลายเทือก แต่ก็ไม่เคยปรากฏว่ามีเสือบุกเข้ามาฆ่าคนถึงในหมู่บ้านเลยสักครั้ง ตาแย้มชายชราในวัยหกสิบเศษ กล่าวออกมาเช่นกัน ด้วยอาการที่พรั่นสะพรึง ชาวบ้านหลายคนที่มารวมตัวชุมนุมกันเป็นกลุ่มใหญ่ที่วัด เมื่อนำศพของตาชื้นมาถึงเพื่อเตรียมประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างอึงอน ต่อเหตุการณ์ของเสือร้ายบุกเข้ามาฆ่าคนถึงในหมู่บ้านอย่างย่ามใจ เมื่อเห็นว่าทุกคนต่างตกอยู่ในอาการหวาดกลัว ผู้ใหญ่ลือจึงกล่าวเสียงเข้มออกมาว่า เอาละเอาละ ตอนนี้พวกเรายังไม่รู้ว่าไอ้เสือโคร่งตัวนี้มันโผล่ออกมาจากไหน แต่ก็มีข่าวว่ามีคนเคยเห็นมันมาแล้วใน สองถึงสาม คืนที่ผ่านมา นั่นก็น่าเชื่อได้ว่าไอ้เสือโคร่งตัวนี้ มันอาจจะมีจุดประสงค์เพื่อต้องการล่าเหยื่อในหมู่บ้านของพวกเรานี่แหละ มันจึงวนเวียนมาดูลาดเราอยู่หลายคืนแล้ว และหากพวกเรายังไม่มีวิธีป้องกัน มันจะต้องย้อนกลับเข้ามาล่าเหยื่อในหมู่บ้านของเราอีกแน่ๆอย่างย่ามใจ เพราะคิดว่าคนนั้นสามารถล่าเป็นเหยื่อได้ง่ายกว่าสัตว์ชนิดอื่นในป่า แล้วผู้ใหญ่ จะจัดการกับมันยังไง พ่อของฉันตายไปทั้งคนอย่างน่าอเนจอนาถ ฉันไม่ยอมปล่อยให้เสือตัวนี้ไปง่ายแน่นอน ผู้ใหญ่ต้องช่วยจัดการเรื่องนี้ให้พวกฉันด้วยนะ ไอ้ชดมันกล่าวออกมาเสียงสั่นเครืออย่างเจ็บแค้น ที่ตาชื้นพ่อของตนถูกเสือฆ่าตายอย่างน่าสังเวช ผู้ใหญ่ลือในวัยห้าสิบเศษในอดีตเคยเป็นพรานป่าฝีมือฉมังฉกาจ แต่เมื่อได้รับตำแหน่งให้เป็นผู้ใหญ่บ้านปกครองดูแลหมู่บ้านห้วยน้ำใส แกจึงเลิกเข้าป่าไปโดยปริยาย เขาครุ่นคิดอยู่เล็กน้อยแล้วจึงกล่าวออกมาว่า ต่อแต่นี้พวกเราทุกคน จะต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตา หากพบเห็นร่องรอยของไอ้เสือโคร่งตัวนี้อีกครั้ง ให้ส่งข่าวบอกข้าได้ทันที ส่วนข้าจะจัดกำลังคนเอาพวกผู้ชายในหมู่บ้านของเรานี่แหละ คอยเดินสำรวจสอดส่องรอบหมู่บ้านกันทั้งคืน ได้จะช่วยทุกคนวางใจกันได้บ้าง แค่นี้ไม่พอหรอกผู้ใหญ่ มันก็เป็นเพียงแค่การรับมือที่ปลายเหตุเท่านั้น หากจะให้ดี พวกเราควรที่จะออกล่าตัวมันฆ่ามันให้สิ้นซากกันเสียให้หมดสิ้นเรื่องสิ้นราวกันไปจะดีกว่า พวกเราจะได้ไม่ต้องทนอยู่กับความหวาดระแวงกันอีกต่อไป ทิดเทียมกล่าวออกมาอย่างขึงขังเพราะเดือดดาลต่อความโหดเหี้ยมอำมหิตของเสือโคร่งขนาดใหญ่ที่บุกเข้ามารังควานถึงในหมู่บ้าน ชาวบ้านหลายคนต่างก็ส่งเสียงสนับสนุนออกมาอย่างพร้อมเพรียงจนผู้ใหญ่ลือต้องนิ่งงันไปอย่างครุ่นคิดตรึกตรองชั่วครู่จึงกล่าวมาว่า ในเวลานี้พรานป่าฝีมือดีที่สุด ก็คงจะเป็นพรานอุ่นนั่นแหละวะ เพราะพรานชาติหลังจากที่เปิดสำนักรับช่วยเหลือชาวบ้านที่เดือดร้อน ก็เลิกอาชีพพรานป่าไปเสียแล้ว เอาเป็นว่า เดี๋ยวข้าจะเดินทางไปขอความช่วยเหลือจากพรานอุ่นให้ออกล่าตัวไอ้เสือโคร่งตัวนี้เอง เพราะตอนนี้พรานอุ่นก็คงจะอยู่ที่บ้านนั่นแหละ เพราะเพิ่งจะกลับออกมาจากป่าเมื่อ สามถึงสี่ วันก่อนหลังจากพาคณะท่องป่ากลับไปเรียบร้อยแล้ว หลายคนจึงพยักหน้ารับอย่างคล้อยตามและส่งเสียงสนับสนุนออกมาเพราะพรานอุ่นเป็นพรานป่าที่มีฝีมือฉกาจที่สุดแล้วในหมู่บ้านห้วยน้ำใสในเวลานี้ เมื่อหารือกันเสร็จสรรพผู้ใหญ่ลือและลูกบ้านอีก สามถึงสี่ คนจึงพากันไปที่บ้านของพรานอุ่นเพื่อขอร้องให้เขาช่วยติดตามล่าตัวไอ้เสือโคร่งฆาตกร เพื่อความปลอดภัยของชาวบ้านห้วยน้ำใสที่จะได้ไม่ต้องทนอยู่กับความหวาดระแวง และออกทำมาหากินกันได้ตามกิจวัตรปกติ หลังจากที่พรานอุ่นตกปากรับคำที่จะช่วยจัดการกับเสือโคร่งฆาตกรแล้ว ในคืนนั้นเขาจึงตัดสินใจที่จะเข้าไปขัดห้างในป่าท้ายหมู่บ้านที่ไม่ลึกมากนัก เพราะมีชาวบ้านหลายคนตั้งข้อสังเกตว่า ได้ยินเสียงของเสือร้องคำรามอยู่ที่ชายป่าทางท้ายหมู่บ้านก่อนที่จะมีคนพบเห็นมันเข้ามาป้วนเปี้ยนวนเวียนรอบหมู่บ้าน พรานอุ่นจึงมีความคิดที่จะไปดักซุ่มรอมันอยู่ที่ชายป่าหากโชคดีคงได้เผชิญหน้ากันแต่หากคลาดคลาไม่พบเจอกับมัน ก็จะได้หาวิธีอื่นต่อไป กลางดึกในคืนนั้นพรานอุ่นที่นั่งอยู่บนห้างที่ขัดเอาไว้บนคาคบของต้นตะแบกใหญ่ ห้างไม้สูงราว หกถึงเจ็ด เมตรหลังจากที่พรานชาติเลิกเป็นพรานป่า หากเข้าป่าเพื่อล่าสัตว์เขาก็เข้าป่าเพียงลำพังมาโดยตลอดอย่างเคยชิน คืนนี้ก็เช่นกันพรานอุ่นจึงมาซุ่มคอยดักไอ้เสือโคร่งมหากาฬเพียงคนเดียวซึ่งจะคล่องตัวกว่าการอยู่รวมกันหลายคน ป่าทางท้ายหมู่บ้านในเวลาดึกสงัด ปกติมักจะมีเสียงสัตว์ออกคุ้ยเขี่ยหากินกันเป็นปกติตามครรลองของป่า มักจะมีพรานป่าหลายคนมานั่งห้างคอยดักยิงสัตว์จำพวกหมูป่าเก้งกวางกระจงที่พลัดหลงออกมาจากป่าลึกกันอยู่เป็นประจำอีกทั้งสรรพเสียงของเหล่าแมลงกลางคืนยังร่ำร้องกรีดปีกกันระงมเซ็งแซ่ ค้างคาวฝูงใหญ่บินร่อนถลาอยู่กลางเวหาเป็นกลุ่มใหญ่ บินร่อนฉวัดเฉวียนไล่กินแมลงกันดูสับสนชุลมุนแต่มันก็เป็นวิถีของพงไพรที่ดำเนินไปอยู่เป็นนิจ แต่ในค่ำคืนนี้กลับปราศจากสิ่งเหล่านั้น ป่าทั้งป่าเงียบงันคล้ายไร้ซึ่งสิ่งมีชีวิตไร้มวลสรรพสัตว์เพ่นพ่านออกหากิน นับเป็นเรื่องที่ผิดปกติอยู่ไม่น้อย ซึ่งสัญญาณไพรเหล่านี้ก็บ่งบอกให้พรานอุ่นล่วงรู้ได้โดยสัญชาตญาณ ว่าผืนป่าละแวกนี้ถูกครอบงำจากอาถรรพ์เร้นลับที่เหนือธรรมชาติบางประการควบคุม แต่พรานอุ่นที่เผชิญกับเหตุการณ์อาถรรพ์ลี้ลับเช่นนี้มาหลายครั้ง กลับไม่ได้ประหวั่นพรั่นพรึงเขากลับเยือกเย็นและหนักแน่น เฝ้าคอยลองสังเกตทัศนียภาพไปรอบบริเวณอย่างระมัดระวัง ล่วงผ่านครึ่งคืนไปเล็กน้อยพลันได้ยินเสียงของเสือคำรามออกมาแผ่วเบา เป็นเสียงคำรามคำรนที่ดังขึ้นมาจากภายในหมู่บ้าน ดังเล็ดลอดล่องลอยมากระทบโสตอย่างแผ่วเบา จากนั้นจึงได้ยินเสียงปืนแผดกึกก้องดังสนั่นหลายนัดที่ล่องลอยมาตามสายลมดึก แย่แล้ว เกิดเรื่องขึ้นที่หมู่บ้าน ไอ้เสือตัวนี้มันเจ้าเล่ห์มากลวดลายจริงๆหรือมันจะล่วงรู้ว่าเราซ่อนตัวอยู่ในป่าเพื่อคอยดักเล่นงาน มันจะบุกเข้าไปรังควานในหมู่บ้าน เพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับเรา พรานอุ่นครุ่นคิดพึมพำออกมาอย่างเคลือบแคลงกังวล ผ่านไปอีกครู่ใหญ่พลันได้ยินเสียงวิ่งตะบึงเหยียบย่ำแหวกพงหญ้ามาอย่างเร่งร้อน มุ่งหน้ามาตามทิศทางที่พรานอุ่นขัดห้างอยู่ ลักษณะการวิ่งและเสียงที่แหวกพงหญ้าดังไล่กระชั้นเข้ามาทุกขณะกลายเป็นการควบวิ่งของสัตว์ใหญ่ แต่ไม่ใช่ซุ้มเสียงของสัตว์ตีนกีบด้วยความจัดเจนต่อการจำแนกซุ้มเสียงทำให้พรานอุ่นมั่นใจว่าไอ้ตัวที่ควบวิ่งมานี้น่าจะเป็นไอ้เสือโคร่งฆาตกรแน่นอน พรานป่ามือฉมังรีบประทับปืนเล็งไปยังทิศทางที่ได้ยินเสียงควบวิ่งตะบึงตรงเข้ามาทันควัน ปืนลูกซองเดี่ยวแบบหักลำกล้องของเขากระบอกนี้เคยสังหารสัตว์ป่ามานับไม่ถ้วน และเชื่อมั่นว่าในคืนนี้มันก็ยังทำงานได้เต็มประสิทธิภาพเหมือนเช่นทุกครั้ง เสียงวิ่งยังดังเหยียบย่ำมาอย่างกระชั้นเร่งร้อนพร้อมๆทั้งพงหญ้าสั่นไหวเกลียวกราว จากนั้นจึงปรากฏร่างใหญ่ที่มีขนาดใหญ่โตมหึมาโผล่พ้นออกมาจากพงหญ้าหนาแน่น แสงจันทร์ยามดึกสาดแสงนวลส่องกระทบพื้น มองเห็นทัศนียภาพรอบบริเวณได้ค่อนข้างชัดเจน ร่างของเสือโคร่งลายพาดกลอนขนาดใหญ่ราวเก้าศอกที่วิ่งทะยานออกมาจากพงหญ้าอย่างลำพองอหังการ ที่ปากลำคอและบริเวณแผ่นอกของมันเปรอะเปื้อนไปด้วยคราบเลือดสีแดงฉานอย่างน่าสยดสยอง แต่ร่างที่เคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่วปราดเปรียวของมันทำให้พรานอุ่นล่วงรู้ได้ว่าคราบเลือดที่ติดอยู่บนร่างของมันนั้นไม่ใช่เลือดที่ทะลักออกมาจากลำตัวไอ้เสือร้ายตัวนี้ นั่นคงเป็นเลือดจากเคราะห์ร้าย ที่ถูกมันเล่นงานนั่นเอง ร่างสีเหลืองคาดดำขนาดเก้าศอกของมันที่โผล่พรวดทะยานออกมาจากพงหญ้า มีระยะห่างจากพรานอุ่นที่นั่งอยู่บนห้างไม่เกินสิบวา ด้วยตบะบารมีและสัญชาตญาณของเจ้าป่านักล่า เมื่อมันโผล่ออกมาจากพงหญ้าจนสุดลำตัว ร่างใหญ่ของมันชะงักค้าง ดวงตาดุดันอำมหิตของมันพลันเงยขึ้นมามองบนห้างสูงเผชิญหน้ากับพรานอุ่นที่กำลังประทับปืนเล็งมาที่ร่างของมันอย่างไม่ครั่นครับ พรานอุ่นรู้สึกประหลาดใจอยู่บ้าง ที่เสือโคร่งมหึมาตัวนั้น ไม่แสดงท่าทีสะทกสะท้านแม้แต่น้อย กลับยังเผชิญหน้ากับเขาอย่างท้าทายอหังการ พรานอุ่นก็ไม่เยือกเย็นหนักแน่น แต่ก็รู้สึกคลางแคลงประหลาดใจอยู่บ้าง คลับคล้ายว่าเขาจะคุ้นเคยกับไอ้เสือตัวนี้อย่างประหลาด พยัคฆ์เจ้าป่าเก้าศอกคำรามลั่นดังกึกก้องสนั่นไพร จากนั้นร่างมหึมาของมัน พลันวิ่งตรงเข้ามาที่ต้นตะแบกที่พรานอุ่นขัดห้างอยู่อย่างรวดเร็ว เมื่อเห็นเช่นนั้นพรานอุ่นจึงตัดสินใจเหนี่ยวไกเพื่อปลดปล่อยกระสุนออกไปทันควัน แต่เมื่อลั่นไกออกไปพลันต้องใจหายวาบ เมื่อกระสุนที่บรรจุอยู่ในรังเพลิงกลับยิงไม่ออก หากกระสุนไม่ชื้นจนใช้การไม่ได้ ก็คงเป็นเพราะอำนาจอาถรรพ์ที่เข้มขลังของเสือโคร่งมหากาฬตัวนี้แน่นอน ร่างของเสือโคร่งขนาดใหญ่ที่วิ่งตะบึงตรงเข้ามาที่ต้นตะแบกอย่างปราดเปรียว เมื่อร่างของมันวิ่งเข้ามาใกล้ต้นตะแบกในระยะห่างสามวา มันพลันพุ่งร่างใหญ่กระโจนทะยานขึ้นสูงอย่างเหี้ยมหาญดุร้ายพรานอุ่นที่เห็นเช่นนั้นจึงรีบกลั้นใจบริกรรมพระเวทกำกับลงไปในกระสุนปืนที่อยู่ในรังเพลิงอย่างรวดเร็วเร่งร้อน เสียงโครมพลันดังสนั่นขึ้น พื้นห้างสั่นไหวรุนแรงเพราะกรงเล็บของไอ้เสือโคร่งมหากาฬที่กระโดดลอยตัวขึ้นสูงตะปบลงมาที่พื้นห้างอย่างหนักหน่วง จากนั้นร่างของมันจึงร่วงหล่นตกลงไปยืนอยู่ที่พื้นดินทางด้านล่างตามสภาวะ แต่ร่างของพรานอุ่นที่กำลังเร่งบริกรรมคาถายังไม่ทันจบคาบ ร่างของเขาพลันสะท้านตัวลอยอย่างเสียหลัก เพราะห้างที่สั่นไหวรุนแรงด้วยแรงตะบะที่หนักหน่วงของเสือร้ายเพชฌฆาต พื้นห้างลั่นเกลียวกราวสั่นคลอนและพังทลายลงอย่างรวดเร็ว ร่างที่เสียหลักของพรานอุ่นจึงพลัดตกลงมาจากคาคบไม้พร้อมๆกับห้างที่หักพัง ร่างของเขาร่วงกระแทกพื้นอย่างหนักหน่วงทั้งเจ็บจุกและปวดร้าวไปทั่วสรรพาง แต่ยังพยายามข่มกลั้นความเจ็บปวดเอาไว้รีบร่ายบริกรรมพระเวทสำทับลงไปที่กระบอกปืนอย่างเร่งร้อน ให้เสือโคร่งลายพาดกลอนที่ยืนจังก้าอาหังการอยู่ห่างจากร่างของพรานอุ่นเพียงสามวา เมื่อเห็นร่างที่ร่วงลงมาจากห้างสูงของพรานอุ่น มันเขม็งจ้องมองด้วยดวงตาที่ถลึงแข็งกร้าวแดงฉาน แต่แล้วมันพลันตัดสินใจที่จะหมุนร่างเพื่อจากไปอย่างน่าประหลาดใจ แต่ในพลันนั้นเมื่อพรานอุ่นบริกรรมคาถาจบสิ้น จึงเป่าลมพรวดไปที่กระบอกปืน และจึงรีบผุดร่างลุกขึ้นนั่งประทับปืนเล็งไปที่ร่างใหญ่ของเสือร้ายที่กำลังหมุนร่างเพื่อที่จะจากไป เสือโคร่งมหากาฬเมื่อเห็นความเคลื่อนไหวทางด้านหลัง มันจึงม้วนร่างกลับมาอีกครั้ง เมื่อเห็นว่าพรานอุ่นกำลังผุดลุกขึ้นมานั่งและประทับปืนเล็งมาที่ร่างของมันพยัคฆ์ร้ายเจ้าป่าพลันแยกเขี้ยวเสยะอย่างเกรี้ยวกราด กระโจนร่างใหญ่เพ่นผลเข้ามาหาพรานอุ่นทันควันอย่างรวดเร็ว ปืนที่ประทับเล็งไปที่ร่างใหญ่ของมันพลันถูกกรงเล็บจากตีนหน้าของไอ้ลายพาดกลอนเวียงตะปบลงมาที่กระบอกปืนอย่างหนักหน่วง จนปืนกระเด็นหลุดมือลอยห่างออกไปหลายวา จากนั้นร่างใหญ่ของไอ้ลายพาดกลอนพลันถาโถมเข้ามาอีกครั้ง ตีนหน้าข้างที่ตะปบปืนกระเด็นไปเมื่อครู่ ยื่นมาเหยียบไปที่แผ่นอกของพรานอุ่นอย่างฉับไวรุนแรง จนร่างที่ผุดขึ้นมานั่งเมื่อครู่ถูกมันเหยียบแผ่นอกหงายหลังลงไปนอนหงายอยู่กับพื้นอีกครั้ง โดยมีตีนข้างหนึ่งของเสือโคร่งลายพาดกลอนเหยียบอยู่บนแผ่นอกอย่างหนักหน่วง พรานอุ่นแค่นเสียงออกมาอย่างอึดอัดเพราะน้ำหนักมหาศาลที่เหยียบอยู่บนร่างของตน อีกทั้งเจ็บจุกจนพูดไม่ออก เห็นไอ้เสือร้ายมันค่อยๆก้มหัวลงมาที่ใบหน้าของตนช้าๆ เสียงขู่คำรามในลำคอของมัน ดังเล็ดรอดออกมาทางปากที่เต็มไปด้วยฟันเรียงราย และเขี้ยวแหลมที่มุมปากอย่างน่าพรั่นพรึง น้ำลายเหนียวของมันไหลย้อยลงมาแปดเปื้อนใบหน้าของเขาอย่างน่าสะอิดสะเอียน ในช่วงเวลาที่คับขันพรานอุ่นค่อยๆขยับมือขวาเลื่อนลงไปที่ข้างลำตัว ค่อยๆดึงเอามีดอาคมที่เก็บเอาไว้ในย่ามผ้าออกมา เมื่อสะบัดฝักออกแล้ว จึงจ้วงแทงไปที่ตำแหน่งหัวใจของไอ้เสือร้ายมหากาฬทันควัน แต่ปฏิกิริยาของเสือร้ายลายพาดกลอน ก็แคล่วคล่องว่องไว มันตวัดตีนข้างที่เหยียบอยู่บนทรวงอกของพรานอุ่น ฟาดมีดลงอาคมของเขาอย่างหนักหน่วง จนมีดกระเด็นหลุดมือหายไปในความมืด จากนั้นจึงรีบตวัดตีนกลับมาเหยียบลงที่แผ่นอกของพรานอุ่นเช่นเดิม แต่เพิ่มความหนักหน่วงยิ่งขึ้น อีกทั้งยังส่งเสียงคำรามข่มขวัญออกมาอย่างดุร้าย พรานอุ่นที่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่คับขันอันตราย พลันรีบหลับตาเร่งบริกรรมพระเวทอีกบทอย่างฉับพลันเร่งร้อน เพียงชั่วครู่ร่างของเขาพลันสั่นสะท้านรุนแรง จากนั้นสิ่งอัศจรรย์พลันอุบัติขึ้นอย่างน่าเหลือเชื่อ เมื่อร่างมนุษย์ของพรานอุ่น พลันค่อยๆแปรเปลี่ยนรูปลักษณ์ค่อยๆกลับกลายเปลี่ยนเป็นเสือโคร่งลายพาดกลอน ที่มีขนาดไล่เลี่ยกันอย่างน่าตระหนก พรานอุ่นเมื่อจำแลงร่างกลายเป็นเสือโคร่งขนาดใหญ่ เขาจึงยื่นตีนหน้าเหวี่ยงไปที่ร่างของเสือโคร่งเพชฌฆาตอย่างรวดเร็ว เสียงดังทึบหนักเมื่อกรงเล็บของเสือโคร่งพรานอุ่น ตะปบไปที่ร่างของเสือโคร่งมหากาฬอย่างถนัดถนี จนร่างของมันซวนเซ ถดถอยร่างใหญ่ออกห่างไป สามถึงสี่ ก้าว เสือโคร่งพรานอุ่นจึงฉวยโอกาสพลิกร่างม้วนตัวผุดขึ้นมายืนได้อย่างว่องไว เมื่อผุดลุกขึ้นมายืนพลันอ้าปากกว้างส่งเสียงร้องคำรามออกมาอย่างดุดันกึกก้องสถานราวไพร เสือโคร่งขนาดใหญ่ทั้งสองตัวจับจ้องกันอย่างเยือกเย็น ขยับเดินวนเป็นวงเพื่อหาโอกาสจู่โจมใส่ฝ่ายตรงข้าม ส่งเสียงข่มขู่ออกมาอยู่เป็นระยะ เมื่อได้โอกาสเสือโคร่งพรานอุ่นจึงเป็นฝ่ายลงมือจู่โจมก่อนทันที เพ่นผลพุ่งร่างกระโจนเข้าใส่ร่างของเสือโคร่งเพชฌฆาตอย่างรวดเร็วดุดัน ตีนหน้าฟาดตะปบไปที่ส่วนหัวของเสือโคร่งมหากาฬอย่างคล่องแคล่ว แต่ไอเสือร้ายลายพาดกลอนมันกลับกระโจนร่างเพ่นพรวด หลบหลีกออกไปทางด้านข้างอย่างรวดเร็ว หลบหนีจากกรงเล็บมหึมาไปได้อย่างเฉียดฉิว จากนั้นมันจึงดีดร่าง พุ่งกระโจนออกไปอีกครั้งเมื่อเห็นเสือโคร่งพรานอุ่นทะยานตรงเข้ามาอย่างเร่งร้อน เมื่อร่างของมันตกสัมผัสพื้น พลันดีดร่างกระโจนย้อนกลับมาอย่างว่องไวจู่โจมเข้าหาเสือโคร่งพรานอุ่นที่เสียหลักเพราะจู่โจมผิดพลาดเมื่อครู่ทันควัน มันเหวี่ยงตีนที่ปรากฏกรงเล็บแหลมคมแข็งแกร่งไปที่ลำตัวของเสือโคร่งพรานอุ่นอย่างถนัดถนี จนร่างของเสือโคร่งพรานอุ่นกระเด็นออกไปทางด้านข้าง ร่างถลายเกลือกลิ้งออกไปอย่างทุลักทุเล และมันก็ไม่ปล่อยโอกาสให้คู่ต่อสู้ได้ทันตั้งหลัก ร่างใหญ่ของมันทะยานตามติดไปอย่างกระชั้นชิด ไล่ตะปบไปที่ร่างของเสือโคร่งพรานอุ่นอย่างดุดันหลายครั้ง เสือโคร่งพรานอุ่นพยายามพลิกตัวกลับขึ้นมายืนหยัดอีกครั้ง พร้อมทั้งเหวี่ยงกรงเล็บสวนกลับไป กรงเล็บที่ฟาดออกมาด้วยเรี่ยวแรงที่มหาศาล ฟาดไปที่ใบหน้าของเสือโคร่งเพชฌฆาตอย่างหนักหน่วงจนหัวของมันสะบัดไปตามแรงตบ ร่างถดถอยส่วนเซออกไปหลายก้าว จึงเป็นโอกาสให้เสือโคร่งพรานอุ่นเป็นฝ่ายได้บุกไล่ตะลุยได้บ้าง เสือโคร่งมหึมาทั้งสองตัวบุกไล่ตะลุยถาโถมจู่โจมกันอย่างดุเดือด ผลัดกันรุกรับไล่ตะปบกรงเล็บและคมเขี้ยวฝังลงไปบนร่างของฝ่ายตรงข้ามเป็นพลวัน จนฝุ่นคลาคลุ้งฟุ้งกระจายหญ้าราบลู่ต้นไม้ขนาดเล็กและขนาดย่อมหักโค่นเป็นบริเวณกว้าง ได้รับบาดเจ็บสาหัสจนเลือดหลั่งไหลทะลักท่วมร่างจนแดงฉานกันไปทั้งสองฝ่าย เวลาล่วงผ่านไปนานร่วมชั่วโมงที่สองพยัคฆ์เจ้าป่าห้ามหันโรมรันกันอย่างดุเดือด ในครั้งหนึ่งที่เสือโคร่งมหากาฬพลาดพลั้ง เสือโคร่งพรานอุ่นจึงตะปบกรงเล็บไปที่ศีรษะของมันอย่างหนักหน่วงจนร่างของมันทรุดหวบลงไปกับพื้นอย่างเจ็บปวด เสือโคร่งพรานอุ่นไม่ปล่อยให้มันผุดลุกขึ้นมาแผลงฤทธิ์ได้อีก รีบถลันเข้าไปประชิดใช้สองตีนหน้าเหยียบลงไปบนแผ่นอกของมันอย่างหนักหน่วง อ้าปากหมายที่จะฝังคมเขี้ยวกัดกระชากไปที่ลำคอของมันอย่างดุดัน จนเลือดสาดทะลักกระจาย จนเสือโคร่งฆาตกรอ้าปากแผดเสียงร้องคำรามออกมาอย่างเจ็บปวด แต่ก่อนที่เสือโคร่งพรานอุ่นจะทันได้ก้มลงกัดกระชากไปที่ลำคอของเสือร้ายเพชฌฆาต ร่างเสือโคร่งมหึมาของมันพลันสลายรูปลักษณ์แปรเปลี่ยนกลับกลายคืนสู่รูปลักษณ์ของมนุษย์ไปอย่างรวดเร็วน่าอัศจรรย์ จนเสือโคร่งพรานอุ่นที่กำลังจะขบกัดไปที่ร่างของมัน พลันเบิกตาโพลงอย่างแตกตื่นตะลึงค้างแทบไม่เชื่อต่อสายตาในสิ่งที่ตนเห็น อย่าพรานอุ่นอย่าทำข้านี่ข้าเอง ข้าเองข้าพรานชาติเพื่อนเอง ใจเย็น อย่าทำอะไรข้า เสือโคร่งฆาตกรที่คืนรูปลักษณ์กลับสู่ร่างของมนุษย์ ที่แท้มันคืออาจารย์ชาติเรือดีดพรานชาติที่เป็นพรานป่าเพื่อนรักของพรานอุ่น และเคยร่วมศึกษาร่ำเรียนสรรพวิชาต่างๆมาด้วยกันนั่นเอง ร่างของเสือโคร่งพรานอุ่นเมื่อเห็นเช่นนั้นจึงคืนรูปลักษณ์กลับคืนสู่ร่างมนุษย์ทันควัน เข้าถลึงตาจ้องมองพรานชาติเขม็งแข็งกร้าว ยังไม่แทบเชื่อต่อสายตาของตนเอง ว่าเสือโคร่งอำมหิตเก้าศอกที่ออกมาทำร้ายฆ่าคนในหมู่บ้านตาย จะเป็นพรานชาติที่ทุกคนในหมู่บ้านห้วยน้ำใสเคารพและยกย่อง เรียกหาว่าอาจารย์ชาตินั่นเอง เป็นเองเองหรือพรานชาติ เองทำอย่างนี้ทำไมวะ เองฆ่าคนทำไม พรานอุ่นแค่นเสียงออกไปอย่างเจ็บแค้นเดือดดาลถลึงตาจ้องมองเพื่อนพรานอย่างดุดัน พรานชาติค่อยๆยันร่างที่ได้รับบาดเจ็บบอบช้ำขึ้นมานั่งอย่างอ่อนล้าแทบสิ้นเรี่ยวแรง สายตาเลื่อนลอยของเขาเมื่อมองพรานอุ่นอย่างสำนึกผิด จากนั้นจึงค่อยๆส่งเสียงกล่าวกระท่อนกระแท่นออกมาแหบพร่าว่า ข้า ข้าไม่ได้ตั้งใจ จะให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเลยจริงๆนะพรานอุ่น แต่ข้าพลาดพลั้งกระทำผิดข้อห้ามของครู จึงกลายร่างเป็นเสือโคร่งไปอย่างไม่รู้ตัว ข้าไม่ได้ตั้งใจจริงๆพรานอุ่นที่เห็นพรานชาติที่เป็นเพื่อนกันมาเนิ่นนานโอดครวญออกมาอย่างคับแค้น จึงรู้สึกสะทกสะท้อนใจอยู่บ้าง จึงรู้สึกสับสนลังเลอยู่เล็กน้อยไปอย่างตรึกตรอง แต่ในช่วงเวลาที่ครุ่นคิดอย่างพลั้งเผลออยู่นั้น พรานชาติที่นั่งอยู่ที่พื้น พรานค่อยๆเลื่อนมือไปที่มีดสั้นอาคมของพรานอุ่นที่ตกอยู่ที่พื้นไม่ห่างออกไปนักเขาคว้ามันกระชับเอาไว้ในมือโดยที่พรานอุ่นไม่ทันพบเห็น จากนั้นจึงค่อยๆยันร่างผุดลุกขึ้นอย่างยากเย็น และจึงเดินตรงเข้ามาหาพรานอุ่นอย่างแช่มช้า พรานอุ่นที่เห็นร่างของพรานชาติเดินเข้ามาใกล้ แต่ด้วยความที่เป็นเพื่อนรักกัน จึงไม่ได้ระมัดระวังตัว พรานชาติที่ถือมีดอาคมอยู่ในมือจึงฉวยโอกาสที่พรานอุ่นเผลอแทงมีดอาคมเข้าสู่ตำแหน่งหัวใจของพรานอุ่นอย่างรวดเร็ว พรานอุ่นที่ไม่ได้คิดประแวงต่อพฤติกรรมของพรานชาติ จึงไม่คิดว่าตนจะถูกเพื่อนลงมือสังหารอย่างโหดเหี้ยม ร่างของเขาสะดุ้งสุดตัวตาถลนจ้องมองพรานชาติที่ยืนยิ้มเยาะอยู่ทางเบื้องหน้าด้วยความคับแค้นใจ แต่ร่างของเขาที่ถูกมีดอาคมแทงเข้าหัวใจ ค่อยๆทรุดร่างลงกระแทกพื้นหนักหน่วง ล้มฟุบลงไปกับพื้น และสิ้นใจตายไปในบัดดล พรานชาติที่จ้องมองพรานอุ่นที่สิ้นใจตายไปต่อหน้าต่อตา เพราะการลงมือที่โหดเหี้ยมอำมหิตของตนเขายิ้มเยาะอย่างพึงพอใจอยู่ในลำคอที่สามารถวางแผนหลอกล่อพรานอุ่นให้ออกมาติดกับได้ในที่สุด พรานชาติและพรานอุ่นคนทั้งสองเคยร่ำเรียนวิชาเสือเย็นมาร่วมกันจากพระธุดงค์ที่ทั้งสองกราบเป็นครูบาอาจารย์เมื่อครั้งที่ยังเป็นสามเณร แต่ในระยะหลังที่ผ่านมาพรานชาติกระทำผิดข้อห้ามของครูบาอาจารย์เขาจึงถูกกฤตยาคมขลังของวิชาเสือเย็นควบคุมให้กลายร่างเป็นเสือสมิง ออกล่าหาอาหารอย่างไม่รู้ตัว และที่สำคัญ เริ่มมีชาวบ้านบางคนที่ช่างสังเกตและเริ่มที่จะสงสัยในตัวของตน จึงได้ลอบวางแผนขึ้นมาเพื่อให้ตนเองหลุดพ้นจากมลทินความผิด ในคืนนี้เขาล่วงรู้มาว่าพรานอุ่นจะเข้าป่ามาเพื่อดักล่าเสือโคร่งเพียงลำพังเขาจึงวางแผนเพื่อซัดทอดความผิด เมื่อกลายร่างเป็นเสือสมิงเขาจึงบุกขึ้นไปฆ่าคนตายถึงบนเรือน เพื่อลวงให้ชาวบ้านคลั่งแค้นและติดตามร่องรอยของเขาเข้ามาในป่า ที่เขาชักนำให้ทั้งหมดติดตามมาในบริเวณที่พรานอุ่นขัดห้างอยู่ เมื่อเสือโคร่งพรานชาติมาถึงจึงได้เปิดฉากจู่โจมเล่นงานพรานอุ่นเพื่อบังคับให้พรานอุ่นจำแลงร่างกลายเป็นเสือสมิง จากนั้น จึงหาวิธีล่อลวงให้พรานอุ่นหลงกลและฆ่าทิ้งเพื่อซัดทอดความผิด และอีกไม่นานเมื่อชาวบ้านติดตามมาถึงบริเวณนี้เขาก็จะสร้างเรื่องลวงคนทั้งหมดว่าพรานอุ่นเป็นเสือสมิง และตนที่ลอบสังเกตมานานแล้วจึงออกไล่ติดตามมันมาเช่นกัน เพียงเท่านั้นเขาก็จะพ้นจากมลทินความผิดและยังถูกยกย่องจากคนทั้งหมดอีกด้วยว่าอาจารย์ชาติเป็นผู้ที่กำราบเสือสมิงพรานอุ่นได้ และสร้างความสงบสุขให้กับทุกผู้คนในหมู่บ้านห้วยน้ำใสได้อีกครั้ง